สวัสดีครับอยู่กับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับงาน บ่อนะครับดูนะครับอยู่กับ เจ้าเดิมนะครับ คนเดิมนะครับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ ก็วันนี้อยู่กับงานขี้เลนนะครับ กวาดงานเลนนะครับ บ่อนี้ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งไร่นะครับบ่อนี้ ก็ตอนแรกที่มาไม่ได้ถ่ายนะครับตอนนี้จะเป็นเลนเลยนะครับเป็นเลนแบบเละเลยนะครับเลนครึ่งครึ่ง เกือบมิดเกือบมิดแท็กนะครับแล้วก็กวาดขึ้นนะครับฝั่งนู้นนะครับนั่นนะครับแต่งไปแล้วนะครับเสร็จไปแล้วนะเลาะ ริมหนึ่งนะครับแล้วก็เอาขึ้นฝั่งนู้นครับแบ่งเลนกันไปนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังกวาดดินแข็งให้พื้น มันลึกลงไปอีกนะครับ อันนี้มันก็ยุบนะครับ เพราะเป็นเลนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวรอเก็บข้างนะครับ ฝั่งนู้นก็เละเลยนะครับเดินไม่ได้เลยนะครับฝั่งคันฝั่งนู้นนะพี่เก็บไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปแต่งข้างบนอีกรอบหนึ่งนะ ก็อย่าลืมนะครับฝาก ผลงานอัศวินแม็คโครไว้ด้วยนะครับ งานนี้เป็นแปลงงานของอ่าสอสิงโตทองครับอ่า <coughs> ทีมงานสอสิงโตทองครับของเสี่ยโน้ตนะครับกับ เสี่ยนัทนะครับเสี่ยนัทเป็นพี่เสี่ยโน้ตนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่แบ่งงานมาให้นะครับทีมงานอัศวินแม็คโครได้ทำนะครับ ตอนนี้รถแมคโครเสี่ยโน้ตนะครับก็ได้ขึ้นไปอยู่ที่ฉะ ฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้วนะครับขึ้นไปเมื่อคืนนะครับเป็น วันนี้วันที่แปดนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากผลงานของทีมงานอัศวินแม็คโครไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นย้ายขึ้นไปหาเสี่ยโน้ตนะครับ ช่วยไปทำงานช่วยงานนะครับไป ขุด คล้ายๆโคกหนองนานะครับเป็นเลขเก้าหรือยังไงนะครับยังไม่เห็นแบบของเสี่ยโน้ตนะครับเดี๋ยวเสี่ยโน้ตบอกขึ้นไปก่อนนะครับ ได้ขึ้นไปช่วยหน่อยนะครับ ส่วนปีกของคันนี้นะครับได้หักไปที่เรียบร้อยครับ แตกสลายนะครับเป็นงอนะครับ ปีกมันนี่เหล็กมันพับนะครับก็เดี๋ยวรอซ่อมแซมนะครับ ก็ดูกันไปนะครับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ เป็นงานฝาดเลนนะครับพวกบ่อกุ้งบ่อปลานะครับใครมีงานนะครับแถวบ้านแพ้วนะครับบางเลนนครปฐมนะครับ หรือละแวกใกล้เคียงหรือพื้นที่นะครับต่างๆนะครับที่ ทีมงานอัศวินแม็คโครไปได้ก็จะไปนะครับเช่นนะครับที่เราเคยไปทำไกลที่สุดก็มีนะครับ ลพบุรีนะครับแล้วก็กาญจนบุรีนะครับราชบุรีนะครับเราก็ไปทำมาแล้วนะครับ งานลพบุรีนะครับเป็นงานแทรกเตอร์นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเอาแทรกเตอร์ไปดันมานะครับเป็นงานบ่อปลานะครับถ้าใครดูก็ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงนะครับตอนนั้นผมเรียนอยู่นะครับติดเรียนนะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ ไปทำช่วงหน้าฝนพอดีครับก็ออกจะเละๆหน่อยนะครับ พี่อะนะลืมละพี่โจ้ พี่อะไรนะลืมชื่อนะครับเลี้ยงปลาอยู่ที่แถว วัดสาลี่นะวัดสาลี่ครับสาลี่แถววัดสาลี่นะครับ เป็นเลี้ยงปลานิลครับปล่อยปลานิลปลาพวกปลา ตะเพียนนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่เรียกใช้ทีมงานสินมโคนะครับ อันนี้ลองกล้องใหม่นะครับเป็นโทรศัพท์รุ่น Oppo นะครับ โอ๊ย วันนี้ขาย่องนะครับเดินไม่ค่อยคล่องนะครับก็เลยอยู่กับที่นะครับไม่ได้ถ่าย ไม่ได้เดินไปถ่ายแบบใกล้ๆนะครับแล้วก็เป็นเลนด้วยถ่ายไม่ได้ด้วยนะครับก็อยู่กับที่ไปก่อนนะครับวันนี้ ใครสนใจติดต่องานได้นะครับ ราคากันเองนะครับทีมงานอัศวินแม็คโคร โอ้ย งานกวาดบ่อต้องงานต้องใจเย็นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะฟาดเลนที่กองกองไว้ขึ้นมาทำคันแต่งคันนี้นะครับ รอดูนะครับรอชมนะครับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวใกล้เสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะว่าทีมงานอัศวินแม็คโครทำงานกันยังไงนะครับ งานเราแถวชลบุรีนี่งานแทรกเตอร์นี่ ไม่รู้ว่ารอผมอยู่หรือเปล่านะครับยังไม่ยังไม่ได้ผ่านไปทางนั้นเลยนะครับเก็บงานทางนี้ก็ไม่ทันนะงานแทรกเตอร์ เพราะว่าคนขับ มีพี่บอลคนเดียวนะครับที่ขับแทรกเตอร์ได้นะครับผมก็ขับได้นะครับแต่ว่า ดันดินพอได้นะแต่เก็บงานยังไม่ได้นะครับ ก็ถ้ามาโคผมขับได้อยู่นะครับ ก็มีงานซอยร่องหรืองานกวาดป่านะครับหรือหรือเคลิ่งนะครับผมก็ขับนะครับ ไหนเราใครดูคลิปนี้นะครับช่วยบอกผมทีนะครับว่าภาพเป็นยังไงบ้างนะภาพสวยไหมครับกล้องใหม่ของ โทรศัพท์รุ่น Oppo นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับอันนี้โปรโมทเฉยๆนะครับไม่ได้โปรโมทนะครับแต่ว่าลองดูกล้องใหม่นะว่า เอส แปด ของ Samsung กับ เอส แปด นะครับ เอส แปด เอ นะ เอส แปด Plus นะครับ กับ Samsung Oppo นะเอ้ยกับ Oppo นะครับว่ากล้องอันไหนมันดีกว่ากันนะครับ คลิปที่ผ่านมาจะเป็นของ Samsung เอส แปด กับ เอส เจ็ด นะครับ เอส เจ็ด เอ กับ Samsung เอส แปด Plus นะครับ แต่คลิปนี้เป็นของ Oppo นะครับ มาดูกันนะว่าภาพอันไหนมันคมชัดกว่ากันนะครับแต่ว่าผมดูในกล้องนี้ น่าจะ Oppo น่าจะดูดีกว่านะเพราะมันเป็นตัวล่าสุดนะครับกล้องสี่ตัวนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ เอส แปด หน้าจอแตกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำเองนะครับโทษใครไม่ได้ด้วย ก็ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ หน้าจอนะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนอีกก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับพอครับไม่เปลี่ยนแล้วครับ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้อีกเครื่องเลย อย่าลืมนะครับฝากผลงานของทีมงานอัศวินแม็คโครด้วยนะครับนี่ก็เจ็ดนาทีกว่านะครับเดี๋ยว สักสิบนาทีหรือแปดนาทีเดี๋ยวเราก็จะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบงานกันอีกทีนึงครับว่าคลิปจะออกมาเป็นยังไง ไอ้ผลงานออกมาเป็นยังไงครับไม่ใช่คลิปออกมาเป็นยังไง ก็ติดตามกันได้นะครับในเพจอัศวินแม็คโครนะครับหรือในช่อง YouTube นะครับ วัยรุ่นทุนน้อยนะครับ พิมพ์ไปว่าอัศวินแม็คโครก็น่าจะขึ้นแล้วนะครับของช่อง YouTube อัศวินช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจอัศวินแม็คโครนะครับหรือว่า Facebook นะครับ อาร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ชื่อผมนะครับอาร์อิเล็กทรอนิกส์นะออ่างไม้ตีแล้วก็สระอะนะครับแล้วก็เป็นวรรคนะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็เพจนะครับถ้าใครสนใจงานก็ติดต่อมาได้นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับศูนย์ แปด สามนะครับศูนย์ หนึ่ง หกนะครับสาม สี่ สี่ เจ็ดนะครับติดต่อกันมาได้นะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ โอเคครับเก้านาทีแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเดี๋ยว ดูกันไปก่อนนะครับสิบนาทีครับประมาณสิบนาทีอาจจะเบื่อกันแล้วนะครับดูกันไปยาวๆฟังผมบ่นพูดมากนะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับตอนเก็บงานเสร็จงานนะครับว่า ผลงานจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับสวัสดีครับ